สวัสดีครับต้อง SETO FILM ครับ วันนี้อยู่กับฟารัน FL Color วันนี้เราจะมาทดสอบกล้องฟิล์มเป็น Zenza Bronica S2 นะครับ แล้วก็เลนส์ใช้เป็นตัว นิคอนนะครับ 50 f 3.5 นะครับ แล้วก็เรายังมีเลนส์ tele มาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์ของ S2 เลยก็จะเป็นนิเกิล200 f4 นะครับ วันนี้เราใช้กัน 2 เลนนะครับ ฟิล์มที่เราจะใช้วันนี้เป็น 120 เป็นโกดักคอท่า400 นะครับ นางแบบก็เป็นน้องแอมนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ใส่ฟิล์มแล้วก็ไปถ่ายกันให้ชมนะครับ ไปเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง SETO FILM นะครับ วันนี้ต้องกับฟารันคัลเลอร์ขอลาไปก่อนนะครับ Bronica S2 นะครับ มีจำหน่ายที่หน้าร้านเรานานคัลเลอร์แลบนะครับใครผ่านไปผ่านมาตลาดต้นตาล ตลาดเวนเดย์ตลาดมันเดย์ตลาดไฟเดย์ก็แวะหากันได้นะครับ วันนี้ต้องกับฟารันขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ